วันนี้ลมแรงตั้งแต่เช้านะครับ สวัสดี พี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ อากาศเย็นกว่าทุกวันครับวันนี้ ก็ตอนเช้าก็ยังอยู่กับไก่ต่อไปนะครับ ผสม เมื่อกี้ผสมแม่ฝากผสมไปประมาณ3แม่4แม่นะครับ เจ้าสาเจริญโชค เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูครับ พ่อไก่ ชายเจ้าสาเบญจลักษ์ นี่ครับ ผสมทุกวันนะครับเช้าเย็นผมผสมช่วงเช้าน่าจะประมาณเนี่ยครับไม่เกิน 8:30 นะครับ ช่วงบ่ายก็ ประมาณ 5 โมงเย็นไม่เกิน 6 โมงนะครับ มันจะอยู่ที่เวลาพอดีเลย ครับ แข็งแรงครับน้ำเชื้อสมบูรณ์ทุกอย่าง คึกครับ ลูกชายตัวรักเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสาเบญจลักษ์นะครับสาเบญจลักษ์บวกแจ้ล้าน เบ้สวนะครับ สถิติ3ไฟนะครับตัวนี้ ปัจจุบันน้ำหนัก3 โล 4นะครับ4กว่าๆนะครับ ไก่กระดูกดีมากครับ พี่น้องท่านใดที่มีแม่ไก่ดีๆนะครับมีแม่ไก่ที่มั่นใจนะครับสายเลือดดีๆอยากนำมาฝากผสม ได้สายเลือด เบอร์แข้งนะครับหรือว่าสายเลือดแบบ พม่าตีเชิง นะครับอยากนำไปพัฒนาก็นำมาฝากผสมได้นะครับน่าจะรับได้ไม่เกิน2แม่นะครับเพราะว่าล็อกมันว่างอยู่2ล็อก ท่านที่สนใจนะครับ